และคำถามข้อสุดท้าย เงินรางวัลมูลค่า1 ล้านบาทคำถามมีอยู่ว่า คนไทยส่วนใหญ่ จะให้อะไรเป็นของขวัญในงานฉลองต่างๆข้อ 1 วิสกี้ข้อ 2 บรันดี
คือ วิสกี้เนี่ย มันเกิดจากการหมักของข้าวทำให้เกิดเป็นเอนไซม์ไดแอสเทสส่วนบรันดีเนี่ยส่วนใหญ่เขาเกิดจากการหมักน้ำองุ่น คือเขาจะเอาน้ำองุ่นที่หมักแล้วเนี่ยมาต้มเพื่อกลั่นแล้วไปใส่ในถังไม้โอ๊ก
คุณวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งมาก
แต่ถ้าเกิด ที่คนไทยส่วนใหญ่จะให้เป็นของขวัญในงานเฉลิมฉลองเนี่ย โห
คิดดีๆ
ก็ พ่อ ขอโทษนะลูก พ่อคง ยังไม่มีตังค์พาไปดูหมูเด้งเนาะ
คุณต้องตอบแล้วครับว่าคนไทยส่วนใหญ่ให้อะไรเป็นของขวัญในงานฉลองต่างๆ
ไม่เลือกครับ
และ ไม่เลือก เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ว่างานฉลองไหนๆก็ไม่มีใครเขาให้เหล้าเป็นของขวัญกันแล้วครับ ให้เหล้าเท่ากับแช่ง